สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีกันย์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ซันนี่นาทาโร่ค่ะก็จะมาทำเป็นคลิปเสร็จนะคะ ในหัวข้อพรที่คุณขอเอาไว้นะคะ มีเทพองค์ใดบ้างนะคะ จะสมหวังดังใจที่เราขอหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะกับว่าเรายังคิดไม่ออกเลยว่าเดือนมกราคม 68 เนี่ยควรจะไปขอเทพองค์ไหนดีให้เข้ากับดวงชะตาของตัวเอง แล้วก็ ขอแล้วประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้ถูกองค์อะไรประมาณนี้นะคะ ความหมายจะเป็นประมาณนั้นนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะแบบมีแผนการเอาไว้แล้วว่าจะไปขอองค์นี้องค์นี้แหละนะคะ หรือว่าอาจจะมีการไปขอเอาไว้แล้วด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็เพียงแค่ว่ารอว่ามันจะได้ตามที่เราขอหรือเปล่า แต่ต้องบอกก่อนว่าการขอเนี่ย เราไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราขอเสร็จแล้วแล้วเราก็นั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลย แบบอยู่บ้านแบบสวยๆหล่อๆเชิดๆไม่ใช่นะ ขอแล้วต้องลงมือทำด้วยลงมือปฏิบัติด้วยถึงจะเห็นผลลัพธ์ เพราะว่าการขอพรขอเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเป็นเพียงแค่เครื่องยึดเหนี่ยวให้กับจิตใจเราเป็นเหมือนกับ เติมพลังให้กับเราเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องลงมือทำเองด้วยนะคะ ปฏิบัติด้วยนะคะ โอเคนะคะผู้ที่เกิดแต่วันที่ 16 กันยายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนะคะ สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์นี้ได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าทำนายแบบภาพโดยรวมนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใคร ฟังแบบมีสตินะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขออะไรก็ได้ที่ไม่เกินบุญหรือบารมีของตัวเองนะคะ ต้องเช็คพลังงานด้วยนะ บางทีได้ขอเรื่องนี้ไปแล้วทำไมไม่ได้ เป็นเพราะว่ามันเกินบุญบารมีของเรา เพราะฉะนั้นต้องสร้างฐานบุญบารมีของตัวเองเอาไว้เยอะๆ เวลาที่ขอแล้วมันจะได้ง่ายนะคะ เรามาเริ่มกันเลย <coughs> ราศีกันย์นะคะ คือน่าเช็คพลังงานตอนนี้คือจะเห็นบารมีขององค์เทพไปหลายองค์ แล้วก็บารมีของหลวงปู่นะคะ หลวงพ่อนะคะ ค่อนข้างหลายองค์เหมือนกัน มีตามนี้ไหมนะคะ มีใครไปขอพรหลวงปู่สดไหม คือได้เห็นเป็นหลวงปู่สด ขอพรหลวงปู่หมุน ขอพรหลวงปู่ครูบาคลองที่จังหวัดลำปาง ขอพรหลวงปู่ ขึ้นมาว่าเป็นหลวงปู่โตด้วย หลวงปู่โตผมมาปันไม่ใช่หลวงปู่โตพรหมรังสี หลวงปู่ดูพรหมปัญโย หลวงปู่มั่นภูริทัตโต มีใครขอองค์ตามนี้ไหม แล้วก็ยังมีบารมีของพ่อปู่พญานาคก็คือพระยาอนันตนาคราชนะคะ ขอตามนี้ไหม แล้วก็มีบารมีของพระแม่รัศมีที่ไปขอเอาไว้ บารมีของพระยายมราช แล้วก็เป็นบารมีของพระสุพรรณกัลยานะคะ มีใครเช็คพลังงานแล้วไปขอตามนี้ไหมคะนะคะ ก็เดี๋ยวน่าจะไล่ให้ฟังทีละองค์ทีละองค์นะคะ ว่าไปขอเอาไว้แล้วคือจะได้ตามนี้ไหมนะคะ หลวงปู่องค์แรกนะคะที่ไปขอนะคะ เป็นพลังงานของหลวงปู่สดก่อนนะ พลังงานของหลวงปู่สดใครที่ไปขอหลวงปู่สดเอาไว้นะคะ ยกมือขึ้นเลยนะ ขอพรอาจจะเป็นในเรื่องของความสุขหรือโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะบางคนอาจจะแบบเป็นเกี่ยวเรื่องของความรักก็ได้ ความรักเนี่ยอาจจะหมายถึงคนในบ้านคนในครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้อง หรือว่าอาจจะหมายถึงบริวารเช่น บริวารในที่ทำงานนะคะกำลังมีปัญหาทะเลาะกันอยู่ในตอนนี้กับคนใกล้ตัวนะคะคนสนิทคนที่ไว้ใจนะคะแล้วก็เป็นการทะเลาะกันในเรื่องของเงินด้วยเป็นเรื่องปัญหาของการเงินนี่แหละทะเลาะกันอยู่อาจจะแบบขอให้แบบกลับมาคุยกันอีกครั้งนึงอยากจะให้มันราบรื่นหรือบางทีอาจจะแบบเป็นการขอในเชิงลักษณะแบบว่าอ่ะขอให้มันจบๆไปแล้วก็จะไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวอะไรกันประมาณนี้อีกก็ได้ใครขอกับหลวงปู่สดประมาณนี้ไหมเป็นเรื่องเงินของบรรดาญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงคนสนิทนะคะ ใครขอประมาณนี้นะคะความที่คุณขอไว้จะสมหวังดั่งใจนะคะหรือใครที่ ขอพรนะคะ หลวงปู่ครูบาคลองนะคะที่จังหวัดลำปางนะคะถ้าใครไม่รู้จักท่านนะคะลอง search ประวัติดูใน Google นะคะมีประวัติของท่านอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่ขอท่านนะคะอาจจะขอเรื่องอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวนี้น่าขอดูซิเกี่ยวกับเรื่องของเงินที่เอาไปลงทุนต่อยอดกับคนรักกับเพื่อนสนิทกับคนที่ไว้ใจเอาเงินไปลงทุนแล้วถูกโกงถูกหักหลังถูกแทงข้างหลังแล้วคุณอยากได้เงินคืนซึ่งอาจจะหมายความว่าเขาเป็นลูกหนี้ของคุณก็ได้หรือเขาอาจจะเป็นเจ้าหนี้ของคุณก็ได้ถ้าเป็นเจ้าหนี้อาจจะหมายความว่า เราอะอยากจะหาเงินมาใช้หนี้เขาให้มันเร็วๆที่สุดเพราะว่าเขาก็ตามทวงหนี้มากเลยมากเหลือเกินอะไรประมาณนี้จี้อยู่นั่นแหละประมาณนี้หรือว่าอาจจะเป็นลูกหนี้ของคุณแล้วคุณอาจจะไปแบบเขาเรียกว่านะ เขาเรียกว่าเป็นการแบบไปทวงถามแล้วมันไม่ได้สักทีบางทีก็ได้ยากซะเหลือเกินอะไรประมาณนี้ได้ไม่เคยเต็มบาททุกสตางค์เลยประมาณนี้หรือเปล่านะคะ เป็นประมาณนี้เนาะโอเคขอประมาณนี้ได้ไหมได้นะคะคุณจะได้เงินคืนหรืออาจจะหมายความว่าจะได้เงินแบบสักก้อนหนึ่งไปใช้หนี้ปลดหนี้กับเจ้าหนี้คุณนะคะ <coughs> แล้วก็ ขอพรหลวงปู่หมุนนะคะหลวงปู่หมุนเนี่ยอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะใครขอพรท่านเรื่องอะไรบ้างนะคะ ความสงบความสบายใจความนิ่งๆนะคะหรือว่า ความแบบไม่ใจร้อนนะคะหรือว่าอาจจะหมายถึงการปรับตำแหน่งหรือได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งแบบนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะหมายถึงว่าขอให้มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะในเรื่องของการทำงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าใครที่แบบ กำลัง อยู่ในช่วงของการหาเสียงนะนี่น่าเห็นเป็นภาพแบบหาเสียงมี นักการเมืองอะไรประมาณนี้ขอให้แบบที่ลงทุนไปอะไรประมาณนี้ขอให้แบบประสบความสำเร็จขอให้ได้คะแนนอะไรประมาณเนี้ยขอท่านใช่ไหม พรที่คุณขอคุณจะได้ตามนั้นแต่คุณอย่าใจร้อนนะคะมันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคนที่ขอพรนะคะขอหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะมีใครขออะไรบ้างนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานหรือสติปัญญานะคะความมั่นคงหรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเรื่องของการทำงานนะคะหรือกัลยาณมิตรนะคะที่เข้ามาในชีวิตหรือว่าอาจจะหมายถึงขอให้ได้เจอคนที่แบบว่า รู้จักรู้เขาเรียกว่านะเข้าใจกันได้ คนที่แบบเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นคนที่ถูกใจคนที่แบบว่า ถูกคอกันอะคุยแล้วก็แบบรู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะคะขอประมาณนี้หรือเปล่านะคะหรืออาจจะหมายความว่า ช่วงนี้ทำงานหนักเหลือเกินทำงานเหนื่อยมากมีแต่ปัญหาในเรื่องของการทำงาน เนี่ยประมาณนี้หรือเปล่านะคะเหนื่อยกับการทำงานมากบางทีทำงานหนักแบบ มากกว่า10ชั่วโมงด้วยซ้ำทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนแล้วประมาณนี้นะคะใครที่ขอท่านนะคะประมาณนี้นะคะพรที่คุณขอเอาไว้นะคะจะประสบความสำเร็จเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะคะ ใครที่ไปขอพรหลวงปู่ดูนะคะหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะคะนี่นาเองก็เป็นหลวงปู่นี่นาเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ดูนะคะแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นด้วยเช่นกันนะเพราะว่านาเองก็ศรัทธาแล้วก็ บูชาท่านนะคะมี บารมีของหลวงปู่มั่นอยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็ หลวงปู่นะคะหลวงปู่ดูด้วยเช่นกันนะคะหลวงปู่ดูนะคะขอพรอะไรกันบ้างขอพรในเรื่องของความสงบนะคะสติปัญญานะคะความรู้สึกอารมณ์นะคะความสุขสบายความสนุกสนานหรือโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณความพึงพอใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือว่าอาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างความรักก็ได้นะคะหรืออาจจะหมายถึงความคิดสร้างสรรค์ก็ได้เช่นศิลปะนะคะหรือจิตวิญญาณนะคะหรืออาจจะหมายถึงศาสนานะคะ ขอในด้านประมาณนี้หรือเปล่านะคะหรือว่าอาจจะขอเกี่ยวกับอะไรอีกเช่นเรื่องของการเงินนะคะการเงินในเรื่องของคนในบ้านคนในครอบครัวหรือในตัวของคุณเองหนี้สินทรัพย์สินหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของภาระการผ่อนรถการซื้อรถ อะไรประมาณนี้หรือบางคนจะแบบเอาเงินเขาเรียกว่านะเอารถไปรีไฟแนนซ์อะไรประมาณนี้กู้เพิ่มรีไฟแนนซ์อะไรประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องรถด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางขอพรเรื่องของการเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้นะคะหรือเป็นลักษณะเหมือนกับว่าอาจจะเป็นการขอพรแบบ ขอไว้ก่อนจะได้ตอนไหนก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้ เกี่ยวกับว่าลักษณะเหมือนเราได้จะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น ขอให้ไปแล้วแบบประสบความสำเร็จหรือว่าขอให้ได้แบบไปในที่ที่อยากจะไปให้เร็วที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะ มีใครขอพรท่านหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางก็ได้นะเดินทางแบบไปท่องเที่ยวผจญภัยของคุณหรือเป็นการไปทำบุญอะไรประมาณนี้นะคะขอพรสิ่งที่คุณขอนะคะถามว่าจะได้ไหมได้แล้วท่านบอกว่ามันจะช้าหน่อยมันไม่ใช่ตอนนี้เราที่คุณจะได้แต่ว่ามันจะมีการแบบดีเลย์ล่าช้าเป็นปีอะไรประมาณนี้เป็นปีนะคะพูดผิดเป็นเดือนนะคะเป็นเดือนอาจจะแบบไม่ใช่เดือนนี้จะเป็นเดือนหน้าก็ได้ที่ขอเอาไว้นะคะโอเคแล้วก็ ขอพร พระแม่ลักษมี มีพระแม่ลักษมีด้วยนะขอพรในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนะเป็นเรื่องของการเดินทางนะคะการเดินทางมีใครที่จะเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัดไหมคะในเร็วนี้ไปกับเช่น คนรักไปกับเพื่อนฝูงไปกับแฟนไปกับคนในครอบครัวไปกับญาติพี่น้องมีไหมคะหรือบางคนจะบอกว่าไปกับ ลูกน้องบริวารลูกน้องบริวารคือลูกน้องบริวารในที่ทำงานคือต้องเดินทางกับเขาแต่ว่าเขาดื้อมากไม่ค่อยฟังอะไรประมาณนี้อยากให้การเดินทางในรอบนี้คือมีความราบรื่นนะคะ มีความราบรื่นหรือว่าอาจจะขอในเรื่องของครอบครัวก็ได้ ครอบครัวเราอาจจะแบบเป็นพ่อแม่พี่น้องนี่แหละนะคะญาติผู้ใหญ่นะคะขอให้สุขภาพของเขาแข็งแรงอะไรประมาณนั้นนะคะขอให้แบบมีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดหรือว่าใครที่ ลักษณะเหมือนกับแบบวางรากฐานในเรื่องของการทำธุรกิจอยากจะให้มันมีความมั่นคงนะคะต้องใช้สติปัญญาความรอบคอบอยากจะให้มันประสบความสำเร็จนะคะหรือว่าอาจจะแบบอยากให้มีลูกค้าประจำมาสั่งซื้อสินค้าของคุณหรือว่าเป็นช่วงของการสมัครงานหางานทำเป็นช่วงของการตกงานอยากได้งานหรือว่าเป็นช่วงของการทดลองฝีมือทดลองงานของคุณก็ได้นะคะในช่วงประมาณนี้หรือว่าจะจับอะไรก็ตามนะคะแบบจับเขาเรียกว่านะทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยขอให้มันแบบเจริญรุ่งเรืองเป็นเงินเป็นทองทำมาค้าขายขึ้นหรือว่าเอาเงินไปลงทุนแล้วขอให้มันต่อยอดขอให้มันผลิดอกออกผลอะไรประมาณนี้ใครที่ขอเรื่องประมาณนี้อยู่ไหมกับพระแม่ลักษมีนะคะพรที่คุณขอไว้จะสมหวังดั่งใจนะคะเรียกได้ว่าบุญหล่นทับนั่นเองนะคะ ได้กันแบบรัวๆเลยนะหรือว่าใครที่ไปขอพรกับพระยาอนันตนาคราชนะคะพ่อปู่พญานาคนะคะหนึ่งท่านบอกว่าอย่าใจร้อนอย่าวู่วามคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วแล้วก็ขอในเรื่องของครอบครัวนะคะเช่นลูกหลานบริวารพ่อแม่นะคะหรือว่าขอเรื่องของการเงินก็ได้เช่นกันนะคะ ก็เหมือนจะไม่ได้ขออะไรท่านเยอะมากนะขอประมาณนี้นะคะความที่คุณขอไว้นะคะจะได้ดั่งใจ แต่ท่านบอกว่าอย่าใจร้อนถ้าไม่ใจร้อนหรือวู่วามคุณจะไม่ได้นะคะ ขอพรกับพระสุพรรณกัลยานะคะพระแม่สุพรรณกัลยานะคะ ขอเรื่องอะไรบ้างในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคือน่ารู้สึกว่าคุณมีเหตุการณ์ที่คุณต้องตัดสินใจในเรื่องของคนภายในครอบครัวเช่นพ่อแม่พี่น้องลูกหลานคุณนะคะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าทะเลาะกันหรือมีคนในบ้านคนคนหนึ่งใจร้อนมากวู่วามและไม่ค่อยฟังใครนะคะคุณอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าแบบขอให้เขาฟังเราบ้างขอให้เขาเชื่อเราบ้างแล้วพูดอะไรไปคือขอให้เขาเชื่อเราบ้างประมาณนี้นะคะถ้ามีการทะเลาะกันเกิดขึ้นก็ขอให้แบบหันหน้าเข้ามาคุยกันอะไรประมาณนั้นนะคะพรที่คุณขอไว้นะคะตอนนี้ถ้าถามว่ามันจะสมหวังดังใจไหมจะประสบความสำเร็จไหมยังไม่สมหวังดังใจนั่นหมายความว่าถ้าทะเลาะกันอยู่ก็อาจจะแบบยังไม่มีในเรื่องของการแบบ ได้ สานสัมพันธ์อะแบบเคลียร์กันยังไม่ลงรอยยังไม่ลงตัวอะไรประมาณนี้นะคะใครที่ขอบารมีพระยายมราชนะคะพ่อปู่พญายมราชนะคะ ขอเรื่องอะไรกันบ้างนะคะครอบครัวเช่นเดิมนะคะญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกหลานนี่แหละนะคะ เป็นเกี่ยวกับครอบครัวในเรื่องของการเงินด้วยช่วงนี้อ่ะก็คือการเงินอ่ะจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ท่านบอกมาประมาณนี้เนาะหรือบางทีคุณอาจจะบอกว่าเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยคือเงินมาจากออกตลอดเลยคือบางทีหามาได้เยอะนะแต่ออกเยอะมากออกทีละเป็นกอบเป็นกำออกทีละแบบเยอะๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะเหนื่อยกับการหาเงินเหนื่อยกับการที่แบบต้องคอย support หรือบางทีบริวารเอาปัญหามาให้ ก็หาเงินไม่ได้ปุ๊บก็หมดละหมดปั๊บทันทีเลยประมาณนี้นะคะ เหนื่อยแล้วอยากพักผ่อนบ้างประมาณนี้อยากจะแบบหนีไปพักผ่อนบ้าง มีใครขอท่านนะคะ ขอท่านพญายมบ้างนะคะพรที่คุณขอคุณจะสมหวังดังใจนะ หรือบางทีคุณอาจจะขอให้แบบเงินมันเข้ามาแล้วแบบขอให้ได้มีเก็บบ้างหรือบางทีแบบฉันหามาได้แล้วฉันก็แบบไปจุนเจือคนในครอบครัวแต่ฉันไม่มีเก็บเลยเธอขอแบบให้ได้มีเก็บบ้างคุณจะได้เก็บเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้ถ้าใครคิดยังไม่ออกว่าจะขอองค์ไหนก็ขอตามนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีบุญของคุณมันสัมพันธ์กับท่านในเดือนนี้นะคะ ก็นีน่าก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางให้นะคะ โอเคนะคะ ที่สำคัญคือการรักษาศีลห้าครบนะคะมันจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้ ถ้าได้ศีลห้าแล้วนะ เพิ่มเป็นศีล8ดูนะคะ แล้วก็สุจริตในหน้าที่ของตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร ประกอบอาชีพอะไรขอให้คุณมีความสุจริตในสัมมาอาชีพของคุณนะคะ จะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อย่างแน่นอนนะคะ เจอกันใหม่นะคะใน EP หน้าขอทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ